เลนนี่พาชมโคมไฟคริสตัลบล็อกซีรีส์ค่ะ โอ้ตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายเพราะเขามีความยืดหยุ่นมาก ทั้งการปรับสายนะเอยเราจะปรับสายขึ้นลงตามหน้างานได้เลยค่ะ มาชมกันที่ตัวล่างนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นโคมไฟคริสตัลบล็อกนะคะคริสตัลบล็อกธรรมชาติเลยเอ้ยเป็นแบบนี้เลยลักษณะแบบไม่ได้มีการเจียเพิ่มใดๆนะคะ ส่วนด้านบนนะตกแต่งด้วยกลีบกลีบดอกไม้เป็นคริสตัลตัวนี้สวยๆสีชาๆโอ้โห ตัวนี้นะคะ ทั้งโคมนะมากับสี rose gold ค่ะ โอ้ยสวยไหมคะ ไซส์ขนาดนะคะ หกสิบ เซนสูงสองเมตรแปดสิบให้ไปเลย ยี่สิบสอง หัวค่ะ ตัวนี้นะคะ ทั้งซีรีส์นะ บอกไปเลยราคาดีมาก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ตัวไหนก็ได้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ มาชมตัวที่สองกันค่ะ ตัวที่สองนี่เห็นไหมฝนเล่นกับความโค้งเว้าเขาสวยไหมคะ ตัวนี้ก็เป็นคริสตัลบล็อกค่ะ เออเป็นคริสตัลบล็อกแบบใบไม้พลิ้วไหวสวยมากจริงๆ ตัวนี้มาสีทองค่ะ มาด้วยกันสีทองนะคะ สวยมากๆนะ สีทองเลยอ่าตัวนี้นะคะไซส์ขนาดนะคะ สี่สิบ เซนค่ะ ตัวถาด สี่สิบ เซนนะคะ สูงสองเมตรแปดสิบให้ไปเลยทั้งหมดนี่ สิบหก หัว โอ้โห สวยๆไหมล่ะ ตัวสุดท้ายมาชมกันค่ะ ตัวนี้นะ มีความเป็น modern มาก เอ้ย ดูสิ เห็นไหมอ่า ข้างล่างเนี่ยนะคะ เป็นคริสตัลนะ ด้านบนเป็นสีดำสวยๆนะ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะคะ มาที่ขนาดนะถาด เจ็ดสิบ เซนค่ะ ให้ไปเลย สิบแปด หัวสูง สาม เมตร เห็นไหมล่ะคะ ตัวนี้นะ เอาไปใส่โถงบันไดยังไงก็สวยนะคะ มาชมของจริงได้เลยค่ะ ที่โชว์รูม Rainny Lighting นะ มีโคมไฟสวยๆดีๆอีกเพียบ โปรโมชั่นเยอะมาก มาได้เลย